กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเต้นะครับ ซึ่งผมได้รีมิก skin พี่เหน่งอันใหม่มาแล้วนะ ใครที่แบบงงว่า เอ๊ะ ผมว่า skin พี่เหน่งยังไงคำตอบคือ ผมไอ้นี่ฮะ ผมก็ไปหาคนแจกมาเนาะ แล้วผมก็มาเอารีมิกใหม่นะครับ ใครที่ เดี๋ยวบอกเลยนะว่า ผมจะแจกไหม ผมก็จะไม่ได้แจกหรอกมั้ง นะ ซึ่ง ผมเอาต้นแบบ มาเลยนะ ผมเอาต้นฉบับมานะ เนี่ย นี่นะ ผมได้รีมิกมา2ใบนะฮะ นี่ฮะ นี่คือพี่เหน่ง2อันที่ผมรีมิกมานะ แต่ผมตั้งชื่อมั่วๆเอานะฮะ ไม่ได้ตั้งชื่อความเป็นจริงหรอกครับ ซึ่งชื่อผมก็ตั้งมั่วๆเอาเนาะ นะ เนี่ยครับ ต้นฉบับก็จะอยู่ด้านล่างนะฮะ ซึ่ง อันนี้คือก๊อปนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น skin ต้นๆนะ อันนี้เป็น skin แรกเลยที่ผมทำนะฮะ ที่ผมแต่งเองนะ อันนี้คือผมแต่งเองนะครับ อันนี้ก็แต่งเองเหมือนกัน นะ อันนี้ก็แต่งเองนะครับ นี่คือรีวิวแจกนี่คือรีวิว skin ที่ผมแต่งเองนะ ถ้าไม่สวยก็ขออภัยนะ เพราะฝีมือการแต่งของผมเนี่ยยังไม่ค่อย สวยนะ skin เนี้ย skin สุดท้ายอ่ะนี่ครับเพิ่งแต่งสดๆเลยนะ คือ skin นี้นั่นเอง ส่วนอีก2 skin ที่เหลืออ่ะ skin นี้ทุกคนยังไม่ได้ชมนะ ก็เป็น skin แบบเลอะเลือดนะครับ เป็น skin พี่เหน่งแบบคลุ้มคลั่งนะ ก็ต้องไปหาต้นฉบับมาด้วยนะ ผมก็ต้องไปหาต้นฉบับมานะ อ่ะส่วนอันนี้ผมก็ต้องไปหาต้นฉบับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูไหม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะว่า skin พี่เหน่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มือเลอะเลือดนะ มือเลอะเลือดนะครับ ทั้งสองมือเลยอ่ะ นะ มือเลอะเลือดอ่ะ บอกเลย ถ้าใครงงว่ามันชื่อ skin อะไรนะ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมก็ตั้งมั่วๆเอา นี่นะ คือ skin พี่เหน่งแบบเลอะเลือดนะครับ เลอะเลือดนะ เลอะเลือด ผมพาไปดูนะว่ามันจะเลอะมันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งของก่อนนะฮะ เพื่อที่จะรู้ว่า skin พี่เหน่งแบบเลอะเลือด อ้าว โฆษณา โฆษณาครับ นี่โฆษณาบ่อยนะครับ ใครที่อยากไปโหลดก็โหลดได้นะ สำหรับแอปไอ้นั่นนะ ก็ไปโหลดเลยนะ ลิงก์ใต้คลิป เอ้ยไม่ใช่ทิ้ง ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์นะ ซึ่งผมเป็นคนที่ทิ้งลิงก์ไม่เป็นนะ นี่ครับ skin พี่เหน่งแบบเลอะเลือดนะ ก็น่ากลัวไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ นะ skin แบบเลอะเลือดนะ นี่ครับ skin แบบเลอะเลือดเลยนะ นี่เห็นปะ น่ากลัว คนแต่งยังกลัวเลยนะครับ นะ ซึ่งบอกเลยนะ ผมจะให้พี่เหน่งหรือเปล่า คือคำตอบคือ ไม่รู้ครับ ตามจริงอ่ะ ผมอาจจะส่งให้พี่เหน่งก็ได้นะ ถ้าผมส่งให้ใช่ไหม พี่เหน่งตกใจแย่เลย เฮ้ย นี่รีมิกเหรอ ตกใจเลย นี่แค่ มีลายเลือดออกมานะครับ มีลายเลือดนะ ก็มันจะน่ากลัวไปอีกแบบนะครับ ถ้าอยากให้ผม remix skin ใครก็บอกได้นะ ซึ่ง skin ที่ผมจะรีมิกคนต่อไปคือ skin พี่เอิร์ธนะฮะ พี่สกายแล็กซี่ คือผมจะเอา skin เก่าสุดของเขามารีมิกใหม่นะ คือแบบรีมิกปุ๊บน่ากลัวทันทีนะครับ คือน่ากลัวมากนะ ถ้ารีมิกนะ บอกเลยนะ รีมิกคล้ายๆพี่เหน่งแหละ แต่น่ากลัวกว่านิดหน่อยนะครับ เนาะ มันก็จะน่ากลัวกว่า skin พี่เหน่งนิดหน่อยนะ นี่แค่ลอกต้นฉบับแล้วเข้ามาแต่งเอง บอกเลยนะ คนแต่งอย่างผม คนแต่งเองอย่างผมยังกลัว เห็น นี่ด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ดูครับ ก็มีอะไรเปลี่ยน มันก็จะมีเลือดอยู่ด้านหลังนิดหน่อยด้วยนะฮะ ทำให้น่ากลัวไปหน่อยหนึ่งนะ นะครับ ซึ่งหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะ ตาเขาเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับ เลยผมไม่ต้องรีมิกตานะครับ ถ้าผมจะรีมิกตาผมก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะฮะ แต่ตาพี่เน่งเขาสีแดงอยู่แล้วนะ เนี่ย ตาเขาสีแดงอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ต้องรีมิกตา ส่วนพี่เอิร์ธรอดูได้เลยว่าพี่เอิร์ธจะเป็นยังไงนะครับ รอดูได้เลยว่าพี่เอิร์ธจะเป็นยังไง นะ คลิปนี้ขอจบตัวลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไอ้โทษครับ เมื่อกี้หลุดฮะ